เอาเลยครับ หลังจากที่คือคลิปที่แล้วก็แบบว่าโดนแดกไปก็ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่วันนี้ นะครับเราก็จะมา <laughs> โชว์โดนกินอีกสักรอบหนึ่งคงไม่เป็นไรนะครับ แต่เราต้องชื่อตัวก่อนครับ คือชื่อตัวนี้สำคัญมากครับกับการเล่นเกมนี้นะฮะ คือถ้าชื่อนี่หน้าหมันไส้นี่คงจะโดนแดกนะครับ เราต้องตั้งชื่อที่มันแบบว่า คนที่เขาไม่กล้ากินนะครับ จะเล่นไปโอ้ <laughs> ไม่ดีดีกว่ามั้งผมว่านะ น่าจะเป็น คนนี้เนี่ยเขาแบบว่าหมดอำนาจไปแล้วครับ ก็น่าจะได้อยู่นะครับ เรียกว่า เอานายกดีไหมเขียนแค่อย่างนี้ก็คงจะพอนะครับ ปรู พงศิษฐ์คัมภีร์นะฮะไม่ใช่ปู ยิ่งลักษณ์นะครับ <laughs> กูจะโดนแบนช่องไหมเนี่ยกูพูดไปสักขนาดนี้ คงไม่โดนเท่าไหร่นะครับโอ้อ่ะ โอ้ มาเรามาฟาร์มกันใหม่ครับเริ่มต้นเนี่ยครับเกมนี้มันต้องฟาร์มครับถ้าเล่นกับเพื่อนนี่มันจะขึ้นแบบว่าเร็วมากเลยนะครับกับเกมนี้ บอกได้เลยคำเดียวว่า ก็เพลินเพลิน เวลาผมไปเล่นห้องคอมที่โรงเรียนเนี่ยครับนะมันก็ไม่มีอะไรจะทำใช่ไหมครับเวลาเราทำงานเสร็จด้วยความเซียนนะครับก็ เนี่ย <laughs> มานั่งเล่นเกมเนี้ยแม่งไล่แดกกันทั้งห้องเรียนห้องคอมเนี่ยครับมันไล่กินกันหมดเลยฮะต่างคนก็ต่างโดนกินพอมาอยู่เซิร์ฟเดียวกันแทนที่จะช่วยกันนะแม่งเสือกมาหลอกไปแดกเฮ้ยก็อยู่ซ้ายล่างอยู่ซ้ายล่างพอไปถึงปุ๊บไอ้เหี้ยแม่งแดกกูเฉย <laughs> ซ้ายล่างพอมาถึงจังหวะนี้แล้วฮะก็ต้องฟาร์มต่อไปผมอยากจะกินไอ้สีเขียวนี่มากเลยแต่ว่าโอ้โห ด้วยความที่ AGC นี่มันมานะครับก็ต้องถอยก่อนนะครับโดนระยะทางไปตั้งหลักโอ้ทำไมตัวมันเยอะจัง <laughs> แต่ตัวแม่งเยอะเกินไปปะเนี่ยนี่ไงสีฟ้าสีฟ้า ขอกินหน่อยขอกินหน่อย โอ้ยตอนนี้ก็เป็นร้อนในนะครับพูดมากไม่ค่อยจะได้แต่เท่าไหร่นะครับอันนี้คือพูดไม่มากแล้วนะ อัน <laughs> นี้คือพูดไม่มากแล้วนะถ้าพูดมากนี่จะขนาดไหนก็ไม่รู้ครับ ตอนนี้ปูเราก็รู้สึกว่า ค่อยๆกินไปค่อยๆเล็ม อย่างระมัดระวังนะฮะ นี่ไง Facebook ข้างล่างเนี่ย Facebook ข้างล่างเนี่ยเอาดิเอาดิเอาดิใครใหญ่กว่ามาดิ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  ฮึบเอา <laughs> เดี๋ยวแม่งแดกแบบ automatic มากเลยครับ แม่งเกมแบบ2ต่อนี่ double kill เลยไอ้เหี้ยเอ้ยปล่อยตัวนู้นไปตัวนี้รอดเฉยผมว่านะเกมนี้มันต้องเล่นแบบใจๆอะครับใครกล้าปล่อยก็ได้แดกไปอย่างนี้ฮะเป็นต้นนะครับ คือถ้าเรามัวแต่ใจสอบไม่กล้ากินเราก็จะโดนกินนะครับมัวแต่ฟาร์มนะฮะ จริงๆ ผมพูดจริงนะเนี่ยไม่เชื่อเหรอเฮ้ยเชื่อผมเถอะผมเรียนมา <laughs> ผมรู้ผมเรียนมาโอ้โปแลนด์ใจเย็นโอ้สีเขียวโอ้โหแม่งมาเป็นตับเลย4ตัวและตัวนี้เบ้งๆทั้งนั้นเลยนะไม่มีตัวอะไรที่มันแบบเล็กๆเลยอ่ะเรียบร้อย โอ้ยอิ่มครับอิ่มพันนี้อิ่มอะโอ้ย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 อย่าอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งพึ่งโอ้ยตัวยังเล็กอยู่ใจเย็นไอ้นี่มัน AFK ครับ AFK ครับยังอย่า อ๋ออุ้ยโหตรงนี้ที่ฟาร์มแบบว่าเยอะมากเลยครับเจน เจน เจนอุ้ยโอ้โหแม่งตัวใหญ่เลยอะ ตัวใหญ่เอ้ยเอ้ยสีเขียวอย่า กูจะตายไหมเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ้ยยังรอดอยู่ Don't eat me โอ้ยแต่ตอนนี้กูขอ let it go โอ้ยปล่อยมันไปก่อนครับจะเพิ่งห่วงกิน สีเหลือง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 นี่พอได้อยู่แต่ว่าถ้าเราปล่อยไปเนี่ยนี่ไง ก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ปะล่ะแต่ว่าไม่ได้ครับ <laughs> สีเขียวมาตามหลังมาเอ้ยเดี๋ยวโดนกินอย่า ห่วย ด้วยความที่ชื่อปูมันมีขนาดที่ค่อนข้างแบบว่าเล็กเกินไปนะครับก็มาดูซิว่าชื่อนี้เราจะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับ แค่อ่านก็รู้แล้วนะฮะ ฮัมกูใหญ่มาก <laughs> บางทีคนอื่นเขาก็ว่าเราไม่ค่อยจะเต็มบาทสักเท่าไหร่นะครับเอาจริงๆ ให้กูพูดให้จบก่อนได้ไหมเนี่ย แม่งคือเอาจริงๆเนี่ยบางคนเนี่ยครับเขาก็ว่าแบบเราไม่ค่อยเต็มบาทใช่ไหมเวลาเรา cast เกมหรือว่าเล่นอะไรแบบตอนที่เราแบบกำลังหัด cast อย่างเงี้ยครับก็อาจจะมีคนบอกว่าไอ้ยมึงพูดคนเดียวมึงไม่เต็มเหรอก็ไม่ใช่นะครับจะว่าจริงๆแล้วก็ไม่เต็มจริงๆนะครับสำหรับผมเนี่ยเพราะว่า โดยส่วนตัวแล้วผมก็ชื่อสตังค์นะครับซึ่งมันก็ไม่ได้เต็มบาทหรอกครับ ก็พูดกันตามตรงนะคือผมก็ไม่เต็มบาทหรอก เพราะว่า ก็แค่สตังค์ไงครับ เดี๋ยวคุณเล่นมุกอะไรของกูเนี่ย เอาละครับจังหวะนี้ทำกูใหญ่มากอย่านี่ เอามึงเข้ามาดิมึงเข้ามาดิมึงเข้ามาดิ มาดินี่เอ้ยอย่า ฮุบฮุบ อุ้ยอ้าว แดกมันแดกมันแดกมันอันโอ้ยไม่น่าแตกตัวเลยแหม ไม่น่าแตกตัวเลยเดี๋ยวมันจะล่อครับมันจะล่อ พอล่อเสร็จแล้วถามว่ามันจะปล่อยออกมาทำไมคือว่าถ้าเราไปยืนกินมันนานๆเนี่ยครับมันจะแดกเราไปเลยครับ <laughs> มันจะไม่ปล่อยแค่เม็ดเดียวนะครับมันจะแดกมันจะปล่อยมาแบบเป็นก้อนเนื้อโตๆฮะแล้วมันก็จะแดกเราแบบทีเดียวแบบอิ่มเลยนะครับคุ้มค่าที่สุดเลยประมาณนี้อ้าวไอ้นี่ก็โง่มาให้เรากิน ดีจริงๆไอ้นี่ด้วย เสร็จกูเยี่ยม เยี่ยม ยอดไปเลยสดชื่น ฮัมกูใหญ่มากแต่ตอนนี้เรามาดูว่าเราจะใหญ่ได้ขนาดไหนวันนี้นาซาก็มานะครับเนี่ยนาซานี่เล่นเอกาด้วยเอกาหรืออาก้าก็ ไม่รู้เหมือนกันครับก็เล่นมาเป็นคลิปที่2แล้วแต่ว่ายังไม่รู้เลยว่าชื่อมันอ่านว่าอะไรถ้าจริงๆผมว่าน่าจะเป็นเอกามากกว่านะครับคือ เรายังผสานเซลล์ไม่ได้นะครับตอนนี้ยังไม่ต่อตัวนะครับตอนนี้ก็เจอแต่เม็ด special method นะฮะ เดี๋ยว <laughs> มันชื่อเซลล์อะไรของมึงเนี่ย special method นะครับก็แบบว่าค่อนข้างดี มันอยู่บนตารางนี่ค่อนข้างเยอะนะครับขอกินหน่อยได้ไหมเนี่ย ไปไหนละจ๊ะ ไปไหนละจ๊ะโอ๊ยกินไม่ได้ครับจะโดนกินแทนแล้วครับเนี่ย โอ้ยโอ้คือด้วยความตัวเล็กเนี่ยคือเราจะมุมมองทัศนคติคือมันมองได้ไกลมากเลยนะครับ คือมันก็มองได้ไม่ไกลหรอกครับแต่ว่าคือมันมองได้กว้างกว่าพวกตัวใหญ่ที่มันไม่แตกนะครับคือตัวที่เราแตกเนี่ยเราสามารถมองได้กว้างกว่านะครับแต่การแยกกันมันก็ไม่ได้ดีเสมอไปหรอกครับนะฮะขอกินหน่อย ใครทักกูมาแค่เกมอยู่เดี๋ยวก่อนตอนนี้ตัวเราก็เริ่มใหญ่นะครับเดี๋ยวไปโอ๊ยโอ๊ยอย่าอย่าโอ๊ยโอ้ทางใครทางมันเออดี ดีครับดีทำดีแล้วกูว่ามันเอาแน่ว่ะเอาแน่ว่ะจริง สีเขียวข้างล่างผมเนี่ย มันเอาแน่นอนอะทำไงดีครับทำไงดีครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงครับแต่ว่าคือตอนนี้ นะครับ เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไงยังไงยังไงตัวใหญ่ตัวใหญ่ ใหญ่มาก อิ่มอิ่มเลยครับอิ่มแล้วโอ้ หำกูใหญ่มาก <laughs> ตอนนี้กูหนีจนหำเล็กแล้วเนี่ยเอ้ยอย่าแบ่งกันดีเฮียขี้โกง แม่งมาเป็นพวกมึงไม่ได้มาเป็นพวกมึงอ๋อ อ๋ออ๋อเอ้ยเอ้ยยังไงเอ้ยยังไงเอ้ยยังไง นี่ไงเดี๋ยวไปก่อนปล่อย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  เอาดิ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 นี่ไงเกือบโดนไงครับเกือบโดนไงครับเป็นไงล่ะครับ คือถ้าเราปล่อยอุ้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 ยอย่าอย่า ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเราจะไปได้กี่น้ำนะครับแต่ว่าหำใหญ่มากแน่นอนไอ้สีเขียวนี่ก็ไม่ไปไหนสักทีนะไอ้ HK อะไรเนี่ยครับ เหมือนมันจะแดก2ซึ่งมันก็ทำไม่ได้ อย่า ไอ้โดนดักแล้วอ้อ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 ยทำไมมึงไม่วิ่งมา ตอนนี้เราก็รู้สึกได้คำเดียวว่า หำใหญ่มากได้จากพวกเราไปแล้วนะครับก็ อาจจะเป็นคลิปที่หำใหญ่มาได้ไม่นานนะครับก็ต้อง บอกได้คำเดียวเลยว่า ตอนนี้มันหดแล้วนะครับก็ ขอแสดงความเสียใจให้กับหำใหญ่ด้วยนะครับร่วมไว้อะไรประมาณ5วิครับ โอเคเราปิดคลิปกันได้ครับเราไว้อะไรแด่หำใหญ่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยว คลิปหน้าถ้าเป็นเอกา3ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูว่า ใครจะมาช่วยหำใหญ่แก้แค้นนะครับนะก็ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ See you again นะครับเจอกันบ๊ายบายรักทุกคนครับผมจุ๊บจุ๊บ